สำหรับออกเลยเลย มันกดอัดวิดีโอแล้วมันก็เด้งออก เร็ว
ต้นเกมไอ้ก็เล่นอุตส่าห์สุ่มได้แค่ดี
เจนมาเลย โอเค
อันละ
รับละ โอเค
อันยัง
โอเค เริ่มเลย
มีสำหรับใจแอปเหมือนแต่ไทยปะ
บอกคนละ
ไม่ใช่คนละแอป
อันนี้จากเครื่องเลย
อืม แต่จากแอปมันสามารถลง YouTube ได้ ใครโลกสวยไม่ควรดูนะ
ได้อยู่สีเขียว
อยากเล่นนะ
ก็เองก็โหลดอยู่ไง
โหลดจ้านะ
โอ้เน็ตโคตรกากเลย
กูก็เคยเล่นแต่กูก็เล่นไม่
โอ้เน็ตโคตรช้าเลย
เกมเนี่ยไอตะวันมันบอกหาล่าก็โหลดล่าก็มาเล่นในโทรศัพท์
โอเคได้ละ
ไอ้ยังก็อันนั้นน่ะนะ ในโทรศัพท์หา
อืม
เหมือนที่ตะวันบอกหาเนาะ กินละ แล้วก็เคยเล่น กูเล่นไม่เป็น
เนี่ยมันกดแบบชิคถูกไปได้แล้วอย่าง
จ้า เนี่ยได้สองเอง
ทำไมเครื่องของเองมันโหลดช้า
แหกแหก นี่เลยแหก ให้ได้ ไม่ใช่
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวไปตั้งคาง
เยี่ยมเหรอ ยุ่ง
เดี๋ยวใน Free Fire เนาะ
ยุ่งตบหน้าผากแล้วก็ ป้อมตัวไปอีกเนี่ยเงือเตี้ยว่า
สีแดงมันจะมาว่ะ
พรุ่งนี้ปสองมาได้เรียน
โดนไปไอ้ควาย กูฉลาด
ใช่ ส่วนปสี่ปห้าปหกเรียนตามปกติ
สายเติม สายเติม สายเติมล่วง เอาซ้อนขึ้นฐานเขา โอเคสายเติมล่วงละ
แต่เติม
สายเติมมันล่วงตกตายรักสีแดงสีแดงสีแดง
ว่าโลกโหนั่นเนี่ยดี
ที่มาดูจื้อมัน
สมรักสีแดงเร็ว
เราเริ่ม
ให้ส่วนให้ดาบทองนะ
ๆเอาลูกระเบิดแล้วก็ pickaxe มา ลอง skin แบบฮาเนี่ย
ดาบเพชร
แต่เพชรคิงต้อง คิงต้องหากุญแจมาซื้อ
กี่บาท
สองร้อย กูแต่ หาแรกในดีนั้นหาก็ใช้สองร้อยสองร้อยแล้วเหรอ <coughs> มีกี่คูดมีอย่างแล้วมันอ่ะ มันมาสำหรับมันมาหนึ่ง มึงสวยนะ มาดิดาบทองเฮ้ยมันตีติดไฟเว้ย
แรงจุดเจ็ดสามอ่ะ
เขาเขาอะ
มันตบหน้าผากตัวเหรอ นี่ก็เรียนเนี่ยก้าวมันมาจำจับมือมันมา
ตีติดไฟลงไงโอ้ยเชี่ยตาย
สี่
นั่นเลยนะไปไป Noon Nan โอ้ย
สำนักเขาเลย
แต่เลย หัวมันได้อย่างเงี้ยก่อนนะเตียวมาได้
เดี๋ยวเขาไว้ตู สมัครเตรียมเขาชาตินะถ้าเขาปุ๊บอะ
มาเรียนของสามน่ะ
ถ้าเอาเร็วเลยจังหวะนี้มันยืนนิ่ง
ก็สร้างมาเรียนว่า
มันยืนนิ่งนะ
ใช่ไหมอ่ะ
สมัครมันวิ่งไป แตกครับ สมัครต้องการลูกระเบิดนะ เนี่ย แล้วก็ไป แลกกันไกลมาหน่อยจะไปตัดไอ้ขนแกะ
ได้ละได้ละลูกระเบิดเอา
เอามาเอามา ช่วยเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปปาไป
แม่งมาว่ะ มันไม่เข็ดมันไม่หลาบนะเดี๋ยวลงไปสู้เอง มาดิมาดิมึงอะเกาะทองแล้วไง อุ้ยล่วงแอเรียบร้อยมันล่วง